มีอะไรนะ Channel เกือบ สิบ ปีที่ MegaMan หายไป แต่ปี สองพันยี่สิบเจ็ด เขาจะกลับมา MegaMan Dual Override ไม่ใช่แค่ภาคใหม่ แต่มันคือการรีเซ็ตตำนาน และวันนี้ผมจะพาไปดูว่าทำไมเกมนี้อาจจะเป็น MegaMan ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา การกลับมาของ MegaMan ครั้งนี้ จะมีอะไรให้น่าสนใจ เรามาติดตามกันเลยครับ ในงาน The Game Award ปี สองพันยี่สิบห้า Capcom ประกาศเปิดตัวที่แฟนๆเฝ้ารอหลายปีว่าจะกลับมาสู่ซีรีส์หลักในรูปแบบใหม่ในชื่อ Mega Man Dual Override ซึ่งเป็นภาคที่ สิบสอง ของซีรีส์หลัก คลาสสิก Mega Man ซึ่งมีกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมลงเกือบทุกแพลตฟอร์ม ได้แก่ Nintendo Switch Nintendo Switch สอง พี เอส สี่ พี เอส ห้า Xbox และ Xbox Series เอ็กซ์ เอส พี ซี Steam นี่คือข่าวดีมากนะครับสำหรับ MegaMan ทั่วโลก นี่คือการกลับมาของ Blue Boomer อย่างเป็นทางการในรอบหลายปี หลังภาคก่อนสุดท้ายคือ MegaMan สิบเอ็ด ที่ออกในปี สองพันสิบแปด นับราวว่าหนึ่งเกือบหนึ่งทศวรรษแล้ว ซึ่งเกมนี้นะครับ Capcom ยังปล่อยข้อมูลเนื้อเรื่องไม่ครบถ้วน จากการประกาศเป็นทางการ เรื่องราวจะยังคงอยู่ในจักรวาลของ MegaMan แบบดั้งเดิม กล่าวคือ MegaMan ตัวเอกหุ่นยนต์สีน้ำเงินที่เราควบคุมในการต่อสู้ ดอกเตอร์ไลท์และดอกเตอร์ไวลี่ศัตรูเก่าและเพื่อนร่วมทางของ MegaMan คอนเซปต์นะครับยังคงเป็นการต่อกรกับหุ่นยนต์ที่ถูกไวรี่ปลุกกลับมา และมีการผจญภัยในโลกอนาคตอย่างเต็มรูปแบบ ยังบอกใบ้ในตัวอย่างให้เห็นเสียงของโปโตแมนทำให้หลายคนเชื่อว่าโปโตแมนจะกลับมาเป็นตัวละครสำคัญในภาคนี้นะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ปล่อยออกมานะครับ กราฟิกแบบเกม ทู ดี ทรี ดี ประสานกัน มีองค์ประกอบ ทู ดี แต่ใช้เอฟเฟกต์บวกมุมกล้องแบบประณีตทำให้ภาพดูสดใสสไตล์ Capcom คลาสสิกสุดๆ ซึ่งแนวเกมนะครับยังคงเป็นแพลตฟอร์เมอร์แอคชั่นด้านข้างนะครับ เหมือนภาคก่อนๆหน้านี้นะครับ การกระโดดหลบยิงศัตรูสะสมอาวุธพิเศษนะครับที่เรากำจัดได้นะครับ ด่านที่ท้าทายออกแบบมาเพื่อทักษะการตอบสนองของผู้เล่น ซึ่ง Capcom นะครับเรียกเกมนี้ว่า Override นะครับ Challenger นะครับ and Breakdown นะครับ Region นะครับ เก่าประมาณว่าจะต้องตะลุยผ่านสนามที่ท้าทายได้อย่างลื่นไหลนะครับ ซึ่งถ้าย้อนอดีตกลับไปนะครับ MegaMan ก่อนหน้านี้นะครับ คือเป็นภาคที่ต่อเนื่องนะครับจากภาค สิบเอ็ด นะครับวางขายเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ โดยภาคนั้นได้รับคำชมว่ากลับมาใช้กราฟิก แบบ สองจุดห้า ดี นะครับ สวยงามนะครับ มีระบบ Double Gear นะครับ และท่าใหม่ๆที่สร้างความสดใหม่ เป็นเกมคลาสสิกที่สนุกท้าทายนะครับสำหรับแฟนเกมเก่านะครับ แล้วก็นักเล่นใหม่นะครับ ซึ่งภาคนี้นะครับ Dual Override นะครับ จะเป็นการกลับมาที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เพราะทางค่าย Capcom ตั้งใจให้ MegaMan เป็นหนึ่งใน ไอ พี หลักของค่าย และวางแผนจะขยายซีรีส์ให้ใหญ่กว่าเดิมอีกนะครับ ซึ่งมันว้าวมากเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ Capcom ยังตั้งใจเปิดตัวภาคนี้เพื่อฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของซีรีส์ MegaMan ซึ่งเกิดจากการเปิดตัวครั้งแรกของ MegaMan ในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด พร้อมกับการการกลับมานะครับอย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันยี่สิบเจ็ด การฉลองครบรอบแบบนี้นะครับ หมายความว่าผู้พัฒนาจะใส่ใจรายละเอียดและคุณภาพมากขึ้น สำหรับแฟนเกมนะครับ ถือว่าเป็นการกลับบ้านของ MegaMan นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ มันคือ โอกาสที่จะได้รู้จักซีรีส์นะครับที่มีประวัติอันยาวนานกว่า สามสิบ ปีนะครับ สิ่งที่แฟนๆ MegaMan คาดหวังจาก Dual Override นะครับ คือ gameplay ที่คลาสสิกบวกความทันสมัย ศัตรูหลากหลาย ด่านออกแบบท้าทาย อาวุธและเครื่องมือใหม่ งานภาพและเสียงที่พัฒนาไปอีกระดับนะครับ ซึ่งตัวละครพิเศษนะครับ จะมีแนวคิดตัวละครอย่างโปโตแมนที่กลับมามีบทบาทและตัวละครอื่นๆ จะทำให้มีเนื้อเรื่องนะครับ มีมิติมากขึ้นครับ เนื้อเรื่องนะครับ Capcom นะครับ ยืนยันนะครับว่ามีเนื้อเรื่องที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แม้ยังไม่ได้ปล่อย รายละเอียดของเนื้อเรื่องมากนักนะครับ แต่ความคาดหวังของเส้นเรื่องหลักต่อเนื่องจากตำนานของ MegaMan แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เคลมจาก Capcom ได้เลยนะครับ ก็คือการมีส่วนร่วมของเกมนี้นะครับ คือการประกวด Robot Master นะครับ ถือว่าเป็นที่แฟนๆนะครับจะได้เห็นของจริง ในเกมของไอเดียตัวเองนะครับ สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเป็นแฟน MegaMan อยู่แล้วนะครับ MegaMan ภาคนี้นะครับ Dual Override นะครับ คือการกลับมาที่เจ๋งที่สุดในรอบ หลายปีนะครับ ถ้าคุณไม่เคยเล่นนี่คือโอกาสที่จะเริ่มต้นนะครับ จากภาค ใหญ่ที่ทำให้ กลับมาทำใหม่นะครับ แล้วก็ถ้าคุณรักเกมแอคชั่นแพลตฟอร์มเมอร์เกมนี้มีโอกาสที่จะกลายเป็นหนึ่งในเกมคลาสสิกแห่งยุค ของปี สองพัน สองพันยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าคุณชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ แล้วถ้าคุณมีคอมเมนต์ มีความเห็นอะไรนะครับ หรือมีคอมเมนต์ที่เราถูกใจนะครับรบกวนคอมเมนต์ให้เราฟังหน่อยนะครับ ว่าคุณประทับใจอะไรใน MegaMan นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ